สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องพราหมณ์แดงชาแนลเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายทอนกะสิมาเว้าคลิปเกี่ยวกับถ้าลูกตายก่อนพ่อแม่ สมควรไหมที่พ่อแม่จะไปเผาผีลูก ก็คือถ้าจริงๆ แล้วเนาะ คันมีการลูกนี่ตายก่อนพ่อก่อนแม่ วัฒนธรรมอีสานโบราณเฮาน่ะ เพิ่นสิบ่ให้พ่อแม่นี่ไปเผาลูกเด้ ก็คือวันที่เอาลูกไปป่าไปเผา บ่ว่าสิมีเมรุอยู่วัด หรือว่าสิไปเผาอยู่ป่าช้า เพิ่นสิบ่ให้พ่อแม่ไปเบิ่งตอนลูกถืกไฟมอดไหม้ร่างกายจั่งซั้นนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าถ้าพ่อแม่ไปฮ่วมน่ะ มันก็สิได้เผาแต่ลูก แทนที่เฮามีลูกแล้วเฮาสิได้ให้ลูกมาเผาเฮา เก็บกระดูกเฮา ถ้าลูกตายก่อนพ่อแม่ก็คือพ่อแม่นี่สิอยู่บ้านพี่น้อง จะไม่ให้ไปร่วมงานศพ ไม่ให้ไปร่วมงานเผาผี ให้อยู่บ้านเลย ก็ให้เป็นหน้าที่ของผู้อื่นพาลูกไปเผาผีไปหยังไป เพราะว่ามันบ่แม่นแนว มันบ่แม่นแนวคลำแล้ว อีกอย่างหนึ่งถามว่าถ้าผัวเมียกันไปได้ไหม ผัวตายแล้วเมียไปเผาได้บ่ อันไปจั่งซั้นน่ะไปได้ เพราะว่าหยัง ผัวเมียใหญ่มาจั่งพ้อกัน เมื่อเราอยู่ร่วมกันถึงวาระสุดท้ายเฮาก็ไปเมี้ยนคาบอาบโตให้กันได้ แต่ว่าลูกเลยเฮาฮ่วมสร้าง มันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเฮาจั่งซี้นะ ถ้าพ่อแม่ใดไปยืนเบิ่งเลือดเนื้อเชื้อไขตัวเองโดนไฟมอดไหม้เผาไหม้นะคะพี่น้อง มันก็สิได้เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก เพิ่นว่ามันก็สิได้เผาผี เกิดมามีลูกหลายคนลูกก็สิตายตามกันไปจั่งซี้นะพี่น้อง แต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ไปเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เห็นหลายแล้วค่ะ อีกในหนึ่งก็คือ แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นว่าลูกน่ะ ถ้าเด็ก พูดบ่แม่นเด็กล่ะ ผู้ใหญ่ ถ้าแต่กี้เนาะ ถ้าอายุต่ำกว่า 50 ปีจั่งซี้ เพิ่นจะบ่เผาเด้พี่น้อง ก็คือเพิ่นจะเอาร่างนั้นไปฝังเลย ไปฝัง ฝังไว้เลย โดยสิบ่ขุดขึ้นมาเลย และอีกอย่างถ้าแม่นเผาเพิ่นก็บ่เอากระดูกที่คนต่ำอายุ 50 น่ะเข้าธาตุ เพราะว่าหยัง 50 ถ้ามีพ่อมีแม่แม่นบ่ ค่าเอาเข้าธาตุอันนี้ วันสงกรานต์แน่ วันพระวันศีลแน่ ก็สิเที่ยวไปจุดธาตุจุดหยังให้ลูก หมายถึงมันก็ซ้ำมองเป็นการว่าพ่อแม่นี่ไปไหว้ลูก ซึ่งมันบ่แม่นแนวที่ให้จะพ่อแม่ไปไหว้ลูก แม้นลูกสิตายไปก็แล้วก็บ่สมควร แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดหลายค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาเว้าฮีตเก่าคองหลังที่แบบว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ให้พ่อแม่ไปเผาลูก เพราะว่าถ้าเผาลูกมันก็สิได้เผาแต่ลูก ถ้าเอากระดูกลูกเข้าธาตุมันก็เป็นการว่าพ่อแม่ไปล้างธาตุไปทำความสะอาดธาตุ ก็ดูเหมือนว่าพ่อแม่นี่ไปกราบลูก มันไม่แม่นแนว มันไม่ใช่เด้อค่ะเด้อ ก็เลยเอามาเว้าฮีตวัฒนธรรมอีสานเฮาให้ฟังค่ะพี่น้อง ติดตามช่องพราหมณ์แดงชาแนลไว้แน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิหาคลิปอีหยังดีๆ มีประโยชน์ที่แบบว่าคนรุ่นใหม่ไม่รู้ แต่ว่ายายทอนก็สิพยายามหาเอามาให้เบิ่งให้ฟังค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งค่ะพี่น้อง ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ